ส่งกินน้ำพวก
ไก่ใต้น้ำสูตรผีบอก
อืม
อืม
สวัสดีค่ะ FC พีโอเล่ช่องพีโอเล่นะคะ
สวัสดีค่ะ น้องสาวเนาะ สวัสดีค่ะน้องหน่อยนะทุกคน
สูตรผีบอกนะฮะ
น้องหน่อยนะครับน้องหน่อย
เดี๋ยวจะมาสีมันนี่เดี๋ยวจะเสียบแล้วไปเอาจานก่อน
จ้า
จักแซบบ่แซบเด้อ
อ่ะ ไงสิ
คันแซบก็ว่าแซบบ่แซบก็ว่าแซบ
โอ้ขันบ่บ่แซ่บบ่มีคนให้ได้กินเด้
โอ้ยเบื่อนะส่ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอเล่คือเก่าครับวันนี้มาอเล่กะมาตลาดเจริญศรีนะทุกคนเนาะวันนี้ก็มาซื้อของนะครับ ว่าสิไปนั่งเล่นบ้านบ้านมานอกกันทุกคนกะวันนี้น้องคำศรีเนาะคำน้องน้อยนะน้องน้อยนะทุกคนมากลับมาจากกรุงเทพนะครับ มาจากกทมเนาะหลังจากมาเที่ยวกันกะวันนี้เลิกงานนะทุกคนชุดท่านได้เปลี่ยน <laughs> ถือโอกาสมาเลยนะสีคำนะครับว่ามาจากในเมืองมามาที่นะครับวารินนะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ตลาดเจริญศรีนะครับ ทุกคน เรามาตลาดเจริญศรีนะครับเราสิไปซื้อไก่นะทุกคน เห็นบ้านมันออกว่าสิเฮ็ดไก่ใต้น้ำเนาะแต่เบิ่งไก่เนาะว่าน่าจะเป็นไก่พันธุ์นะทุกคนเพราะว่าไก่บ้านมันสิเหนียวแล้วมันกินมาทันเนาะแล้วเข้าไปทำราคากันเนาะว่าไก่เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไก่พันธุ์
ไก่พันตัวแปดหาอันนี้ตัวละแปดอันนี้เหนียวอันนี้อ่อน
อ่อนเนาะ
จ้ะ
ทุกคนทำอะไรพักเรียบร้อยเนาะถ้าสิเดินทาง ไปเบิ่งของข้างในตอนทุกคนนะถ้าทุกคนเอาพอกันข้างในครับฮอดแล้วทุกคน เข้ามาในบ้านเรียบร้อยนะเอาของไปไว้นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับน้องนะครับคำสีน้องน้อยนะครับอันมานอกแล้วก็ทีมงานนะครับทีมงานเบาเหล่ครับเบาแทบนะคนเบาดกนะคนแล้วก็น้องน้อยนะทุกคนโอ้บรรยากาศหนาวนะครับนาโดนเทียนะครับพอกันนะครับเนาะหลังจากน้องไปเที่ยวมาก็เก็บบรรยากาศเล็กน้อยทุกคนเนาะอุ้ยให้เบิ้งสลาหน่อยทุกคน <laughs> เอามาน้องเตรียมต้อนรับปีใหม่หรือเปล่านะทุกคนนะมีไฟระยิบระยับด้วยนะครับ นี่นะครับอู้อากาศเย็นนะครับ อ๋อหอกว่าบาคำสีเอ่ะทุกคนเฮา
เอาอันนี้ออกเลยก็ได้มั้งหรือว่าใส่นี่เลย
ใช่จัดเลยสีนะทุกคนนะแม่คำสีปรุงเรียบร้อยทุกคนนะลงหม้อคำสีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำสักหน่อยเอาน้ำสักหน่อย
ฮะ
นี่
น้ำกินป่ะ
น้ำนี่ก็ได้
เนาะเพราะมันก็ต้มซุปกันแล้วสีเนาะโอ้แค่แต่น้ำทุกคน นี่เดี๋ยวเราก็ไปไอ้กุ๊กนะพ่อพี่น้องกุ๊กจัดการจะข้าวนะครับนะบรรยากาศนะครับ
ไก่ใต้น้ำพี่น้อง
ไก่ใต้น้ำอู้ในพี่น้องเข้ามาได้กินของน้ำกันมื้อนี้เนาะครับน้องคำศรีบ้านพินนะครับ บ้านพินเอาสิใช่
นี่
อ้าวเรียบร้อยนะครับฮะ
คันประเทศลาวเขาเอิ้นว่าไก่ลุ่มน้ำ
ก็ใกล้ลุ่มน้ำ
อืม
อ๋อลุ่มไปว่าใต้เลย
แม่นแม่นมันอยู่ลุ่มเด้
ฮะมันมาจัดทางเบิดบ่
เขาเห็นยังวะนี่พ่อละมั้งนี่
อกไก่
นี่
อือหือรอก่อนนะทุกคน
รอ วันนี้ต้องรอ
รอไก่ใต้น้ำนะครับ
ไก่ใต้น้ำไม่รู้จะอร่อยใช่ไหม
อุ้ยแซ่บๆนะ อยากกินไก่ใต้น้ำมาก
ไงสาวหวาน อือหือ
มาทำความสะอาดหูให้
สูตรมั่วนะ
ทำไม
สูตรสูตร YouTube
ดูยูทูบอ่ะเอาสิแซ่บบ่แซ่บไปเบิ่งกันนะผมสีเนาะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ใต้น้ำก็
ผมไป
เออ
คล้ายๆอึ๊บไก่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่ใช่
แซ่บบ่แซ่บ
อุ้ยชอบมากเลยนะ
แซ่บบ่แซ่บส่วนว่าคำสีเด้อ
ชนพระความสีด้วยไอซื้อมาซื้อนอก
นี่มาซื้อเสื้อให้ไหมลูกสาวเพิ่น
บอเสืออันอยุบานนี่ล่ะเสือเขินแม่
อ๋ออยู่บ้าน อ๋อเสื้อขึ้นแม่เอาไปใส่ต่อมันหนาว
มันหนาวแต่ว่าตัวนี้บ่เป็นตาหนาวดอกเพราะว่าเพิ่นอันนั้นเพิ่นคนหลายพุดดิ้งมาดีๆ
อืม
แม่เช็ดหูให้ดีๆก่อนมา
ปัดมัน
หืม
ตำหุ่งไหม
อืม
ปลากระถินไหมปัดพ่อพี่น้อง
เอามาแต่ใส่อยู่นี่ยังวะ
หักมาตะบานของหนาทรงคนน่ะ
บอก
เออ
นี่
อือหือ
เช็ดหูให้มันพอสำนึกหูเปียกนัดกันอยู่ข้างสไลเดอ
อะทุกคนฮะใครพอกันทีนึงเนาะ
ร์ อืม
แล้วครับ
โอ
มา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 พี่น้องมา
้ย มาขั้นตอน
อันนี้สี
ขั้นตอนไหนสิ
สีมือครับสีบันพินสูตรมั่ว
บอก
สูตรมั่ว
สูตรผีบอก
บ่สูตรพี่บอกเออ
สูตรมั่วเออ
สูตรมั่วพี่น้องเอ้ย
เออสูตรผีบอก
เบิ่งกันใน
โอ้
ทุกค
YouTube แค่นั้นแหละ
น
อือหือ
เดี๋ยววันนี้มันตอนนี้ไก่มันสุกแล้วพี่น้องเราจะใส่ผักเนาะ
ใส่ผักเข้าไป
หอมห่วยห่วย
อ่าจะมีอ่าทุกคน
นั่นทุกคน
จะมีอ่า
มีอะไรบ้างสิ
บ้านคอยเอิ้นหอมป้อมอันนี้มาจะเอิ้นหยัง
หอมป้อมมันวะผักชี
หอมป้อม
ผักชีบ่ชีลาวมาจะเอิ้น
แมนแมนแมน
เออ
บ้านคอยเอิ้นหอมป้อมแล้วก็อันนี้
ชีลาว
บ้านคอยเอิ้นนี่ผักบัวนี่
วัว
ผักบัวมาจะเอิ้นหยัง
อันนี้ หอม
บัวคือกันน่ะต้น
หอมบัว
อ่าต้น
หอม
อ่าต้นหอม
หอมนะทุกคน
มา
อ่ะ
ใส่ผักลงไป
มีอะไรอีกใบกะเพราใบกะเพราด้วยใช่ไหมพอบ้าน
กะเพราด้วยเพิ่มเพิ่มความหอมไง
อือหือความหอมสูตรบาวคำศรี
เพิ่มความเผ็ดในลำคอ
วันนี้บ่าวคำศรีเฮ็ดกาญจนาให้กินทุกคน
นี่
อือหื
ไก่ใต้น้ำนะฮะทุกท่าน
อ มาดูชมกันหน่อยจะว่าแซ่บทุกคนนะน้องให้ซิมหันอื้อหือเป็นกุ๊กได้เลยไหนวะ
เป็นไก่เลยเลย
เออ <laughs> เป็นไก่นะทุกคนเป็นกุ๊กเออป้าดพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะมาเด้อไว้ไก่เคียงเฮา
อุ้ยหอม
เมนูกับแก้มพี่น้องเอ้ย
นี่แหละครับแก้ม
หอมห่วยห่วย
ปิดแล้วใช่ไหมเนี่ยสี
ดีแล้ว
เราจะไม่มีข้าวเย็นเพราะเราจะลดหุ่นใช่ไหม
อือหือ
ว่าเดี๋ยวเขาหนึ่งค่ะ
กินกินแต่กับแก้มพอแล้วละ
แม่
บ่เขาคนหนึ่งเด้พี่หวาน
เนาะ สิ
โอ้สีหนึ่งแล้วป่ะ
ว้า ของแท้
หนึ่งตะเวนนี่เด้หนึ่งตะเวน้นี่
โอ พอครัวพอครัวนะ
โอ้ เจ้าบ้านเฮานี่ดีดีว่ะ
เอาสี
นี่ทุกคน
หึ เบอร์
เดี๋ยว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 ขอจานขอจานสักหน่อย
อือหืออ่ะทุกคน
หยิบเลยหยิบเลย
นี่เขาจะได้กระทะยังไงไหม
กระทะยังไงป่ะเดี๋ยวเจะภาพ นี่ไง
ถาดถาดถาดมีถาดอยู่
บอนี่เอาใส่นี่เลยเดี๋ยวเขา
อันนี้ป่ะ
เอาถาดเลย
จะแบ่งเอา
อ๋ออันนี้ก็ได้เนาะสีเนาะ
มีผ้าถาดใหญ่อยู่เด้
อือหื
มันจะต่างไง
อ
มาดูด้วยกันนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะทุกคน
จะเทแล้วนะ
อ้าว
โอ
โอ้้
ย
ย
ไก่ใต้น้ำ
อือหือสูตรบ่าวคำศรี
สูตรผีบอก
สูตรเรื่องกับที่บอก
นี่
อ๋อ
โอ้ย หอมสมุนไพร
หอมเนอะ
อืม
อือหื
หอมสมุนไพรมากเลย
อ
กินแล้วสุขภาพดีขึ้นมาทันที
กินแล้วสุขภาพดีอย่างแรง
ถ้ามีถ้ามีใบซ่าใส่หนึ่งเขาเลย
นะก็อีแซ่บเนาะ
อืม
กลมกลมด้วยนะข้อแห้งอะ
เอาจะเอาไปแบบนี้เลยบ่
สด
ทำไมไม่ใส่ถาดผ้าถาด
บอมันเสียเชิงใส่พี่น้อง
อืม อือหือ
ไป
ไปทุกคนเฮ้าลุย
ลุย
ไปสี
อ่า
อ่า
ไป
ไปทุกคนเฮ้าอือหือลืมแก้วทุกคน <laughs> แล้วก็กลับไปเอา มาแล้วทุกคนมาแล้ว
พี่สวัสดีค่ะ
แล้วหรอบ่
มาแล้วจ้าโอ้ย
เอาออกเอาออกไปเอาจานมาลองซิกูหน่อย
มันบ่แซ่บดอกสาแท้มาเท่านี้
หืม
เห็นไหมเห็นไหมสีอยู่
เออ
เนี่ย
เฮ็ดเสร็จแล้วเฮ็ดเสร็จแล้วเอาจานให้มาป่ะอัน
อันเอาแก้วมาให้พี่ทรงนะ
บอกฮะ
คือบ่ใส่ถาดคือบ่ใส่ถาดดีๆนะ
ฮะ
พี่ทรงกินน้ำพวก
ไก่ใต้น้ำสูตรผีบอก
อืม
อืม
สวัสดีค่ะ FC พีโอเล่ซ่องพีโอเล่นะคะ
สวัสดีค่ะ น้องสาวเนาะ สวัสดีค่ะน้องหน่อยนะทุกคน
สูตรผีบอกนะฮะ
น้องหน่อยนะครับน้องหน่อย
เดี๋ยวจะมาสีมันนี่เดี๋ยวสิเสียบแล้วไปเอาจานก่อน
จ้า
จักแซบบ่แซบเด้อ
อ่ะ ไงสิ
คันแซบก็ว่าแซบบ่แซบก็ว่าแซบ
โอ้
แต่ต้องเฮ็ดแล้วหรอ
ขันบ่บ่แซ่บบ่มีคนให้กินเด้
โอ้ยเบื่อนะส่งเด้
อ่ะคนหน้าทรงคนจะมานะ
อันปีปีว่าหันมันตก
สวัสดีครับคนหน้าทรงสวัสดีครับ โอ้ยมา
ปีว่าหันมันเข่าง่าย
มาแตาใส่คนหน้า
เนี่ย
มามาแตาใส่เนี่ย
ห้องใครน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแก้วกันนะพี่เลย
อ่ะ ครับฝากแก้วอันนั้นเลยเสีย
ถ้าพี่ทรงว่าหันมันได้ตกหล่นบ่
บ่บ่
เอ้าตกลงเขาไม่ได้ไหมพี่
เขาต้องวัดแปลงหน้าเนี่ยอะไรของมันจัก
เอาคือวางสัน
ไรสาระอีเนี่ยหมูเขาซอยจนว่า
แล้วก็มีโฉนดอยู่แล้วนี่ นะ
เขาต้องไปเขาต้องไปหาโฉนดเฮาแล้วก็เอาไปให้เขา
อืม อ๋อสมันตัวว่าทุกคนนะขนาด
ไปวัดคาอีคาไหวอย่างเงี้ยแล้ว
แก้วไก่ใต้น้ำก็มีเดี๋ยวเตรียมเครื่อง
เนี่ยสำไดสำได ดอกเก็บตกบ่
สิบ่ได้ใหญ่พุ่นบ่
เกินสามสี่มื้อหรอกคนนึงวะ
ฮะ
โอ้ยมาบาดนี้โอ้
แทบ
น้ำ
สิบ่ได้ใหญ่พุ่นบ่สาราหน่อยพุ่น
บอกว่าอยู่นี่แหละยืนเอา
เอาอย่างนี้เนาะมันค่อยอุ่นเนาะสีเนาะ
เออ
มันอุ่น
เส้นลาย
เออขึ้นมาละโลกนี้มันล่มเนาะ
เขาอีกสองโค้งคุณ เป็นไงกันที่
ไอ้ลูกไอ้ลูก
ครับ
อื้อหือ
โอ้ยขอน้ำแข็งกันที่หวะ
บอกไปอยังนี้ครับสี่กุระกลมครับ
บาดกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาดกเดี๋ยว
โอ้คือแซ่บ
น้ำมันกิน
เบิ่งหัวเบิ่งหัว
สุดยอดวะสุดยอดวะ
มาสิยังวะ
สุดยอดวะ
สุดยอด
สวย
เฮ้ย
พี่แตงยังทันได้มาเลย
หอยแครงมาแล้ว
มาแล้ว น้องใหม่มาแล้ว อือหือ
หอยแครงหอยแครง
แม่ครัว
อุ้ยของแสบตัวน่ะ
อีทรงบ่กิน
หอยกิน
ไปส่งไปส่ง
มันโคตร
ให้พวกกินหอย
เอาหอยแมงภู่ก็มีเด้
ให้มันผู้ยินมาให้มันผู้
พี่บ้านพันไข่อยู่
ไม่แม่งพูดบ่ได้มันชิตอด
ตัวนี้หอยน้ำจิ้มมัน
อืม
หอยแมงภู่ตัวบักไง
อันนี้ลูกศิษย์เหรอ
อืม ลูกชิ้นจ้ะ
อืมแมงภูเด้เคยมีบ่แมงภู
เอาให้ไอ้เอ่ยถุงห้นึงนั่น
โอ ยน่าทุกคนนะมื้อนี้เขาก็
ฮอทดอกมี
มานั่ง
โอ้
พ่อ
อยู่บ้านคอยอยู่บ้านคอยบ่มีอยู่บ้านหนูบ่มีได้แบบนี้
พบหน้าพบตานะทุกคนเฮา
อืม
หนู
หนูโอ้ยกลัว
สร้างเหรอโอ้บ่าวบ่าวข่อยสี
หนูอยู่บ่
อืม
หนูผูก
คนละว่าคนละว่ากระหอก
เออ
เด้อหนูผูกเดี๋ยวนี้
หนูพลุกหนูพลุกใหญ่
แม่น
อืม
ถ้าเฮ็ดมันถ้ากินตอนหอนๆมันสิแซ่บไปเนาะ
ปลูกอยู่หลังบ้าน
นะ
มันบ่ฮ้อนแล้วมันเย็นเด้
มันกรอบ
มันเย็นแล้ว <laughs> อากาศมันเย็น
แต่ก็ได้อยู่ค่ะ
นะครับ โอ้ยกำลังให้น้องกำลังเตรียมเนาะทุกคนเนาะนั่งเล่นกินข้าวน้ำกันเนาะ
กินข้าวสามัคคีกันจ้าเบอร์นี้
สามัคคี กับพี่กับน้องเฮาคือเก่าแหละครับ ทุกคนเฮาพอยามได้กับมวลยามนั้นเนาะ
ชื่อหัว
คือเก้าพี่น้อง
เออ
ที่เด็ดเด็ด
เฮ้ย
ที่บอก
ไอ้ดกแซ่บวะเนี่ย
ลาดเลยไหมลาด
สาวไหนฮะ
เออเนี่ย
ได้เลยค่ะ
ท่าน
ได้เลยจ้ะ
แม่นวะ
กิน
สาวไหนเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปเที่ยว
บ้าบ่ เฮ้ย
ทะเลมาต่อเพิ่น
เออน่ะที่บอกไม่ช่วงนี้มาแซ่บ
แมน แต่ว่าม่วนเลยแต่
อืม
วันนี้ส่งเป็นบ้าน้ำเลยนะนี่
ว่าเขาบ่เคยไปมันก็เริ่มแบบม่วนแล้วก็ไปวัดอันวัดอรุณ
ไม่แน่เอามาให้ไอ้อ้อน
ได้อาบน้ำทะเลไหมเนี่ย
นั่งนั่งนั่งไปเอา
ได้อาบน้ำทะเลไหม
เอาบวงได้ไหม
น้ำทะเลแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นค่ะ ไปถ่ายรูปซื่อๆ
อืมสรุปเฉยๆเนาะ
แมน
โอ้ยพายไม่ได้ไม่ได้เล่น
ถ่ายรูปซื่อๆปะนะ หายำมึงเอ้ย
อ่ะขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเฉย
อืมสรุปเฉยๆเนาะ
เอามาไปส่งโอ้กินน้ำโคก
มันน่าส่งกินยังไงกินโค้ก
กินโค้ก
มีไหนกินน้ำโคกมีน้ำโคกกินน้ำแดง
อืม
สีเลยนี่สีเลยนี่คุณอ่ะ
อืม คือเนาะกินโค้กเนาะหัวหน้าเนาะ
เราซีเราซี
โอ้
อามามนี่ยังล่ะโอเค
อ้าวทุกคนเฮาเดี๋ยวใครเก็บบรรยากาศทีนึงนะอ้าวทุกคนเฮากับใหญ่มองเนาะ
เฮ้ยน้องกินอะไรน้ำแข็ง โอ้ยหนาวปานนี้มันยังกิน
มาเรื่องยี่ให้ให้นี่
โอ้ยเห็นทรงผมแล้ว ไอ้เล่เหมือนเหมือนอะไรวะเหมือนไอ้ไอ้ไอ้จีเบิร์ดไหม ไอ้จีเบิร์ดอะ
แคลง
มีไฟแสงสีบ่
แคลงแต่มันหน่วยหน่อยเนาะ
คือวะ
แม่น
น้องหัวหน้า
แล้วว่า
ที่ยังอันจีเบิร์ดที่ว่าอันอันเป็นอันเป็นไก่วะ
แว่งแดงบ่
เออแดงๆ
คือเหรอผมบ่สั่น
นะ น้องมากนะครับทุกคน
อยู่หลังบ้านได้อเด้อ
คือเก่านะครับทีมงานเก่านะครับ
นี่วะ ห้องน้ำกันอีกแหละ
อือหื ม
ไก่
ครอบครัวอบอุ่นนะครับ ทุกคนอืมของสาวหล่านะครับ
ชิมดู
ของสาวอันนี้น้อง
มาดิ ไอ้บอกมาพี่นะมานั่งพี่นะ
เออ
มาแล้ว
มาแม่อืมมาแม่บ่าวใครวะ
มา
ตาม
อืม
เอ้ยจะสวนมาหรอ
มาครับมาขึ้นมา
จะสวนเอาเนี่ย
มานั่งพี่
ตัวนั้นปุ้งเลยบ่ตัวตุ๊กหาในตาปุ้งแล้วบ่
ไปถามเจ้าไปถามเจ้าหุ่น
ตัวนี้เย็น
ปุ้งเราเหรอวะ
โอ้ย
ยังผมก็ตัวนั้นนั่นแหละเออตัวนั้น
เอาสู่คนเฮาเฮากะ
ตัวสองอัน
เก็บบรรยากาศไว้คร่าวๆก่อนเนาะสักนี้กันนะครับเนาะเดี๋ยว
ตานำ
พอกันคลิปหน้านะครับเฮาก็กินข้าวกินน้ำกันเนาะครับน้องนงเนาะบุญไหวครับบุญสตอรี่ช่วงนี้กำลังเตรียมของ
มากินข้าวกินดอกกินทุเรียนอยู่นี่
อืม
เอาผลไม้มัน
บ่มีแต่ บ่มีแต่ผู้สาว
เออ
ขาดผู้สาวมั้งเลย
เออ
นั่งอยู่นี่คือหยังสัน
โอ้ย
อันนี้ลูก
เอาก็เดี๋ยวมาดิ
อันนี้ลูกเมด
เออรูมเมทนะทุกคน
โอ้ลูกมีด
เพื่อนลมห้องก็ซื้อ
อืมคุยลมห้องนะ อ่ะมือกล้อง
มานั่งพี่
มาเขามากินข้าว
มือกล้องผู้จัดการดีดี
เคยไหม
โอ้ยบอกแล้วก็พ่อในชีพมันเพิ่นได้สิหายเอาดิ
ซิมนี่แหละ
แสบอยู่แสบอยู่
เสียไปเด้อ
สูตรผีบอก
ดุกดุก
อันนี้สอนไว้ว่า
บ่ดุกซิมมึง
เขาก็ซับ
แม่นบอก
ไม่ยอมไปค่ะ
แมน
ตอนไงแต่ไกลก็ได้
ตอนนี้
เอาตอนที่มันบ่มีกระดูกนี่นะ
เนาะขันซับตอนไหนตอนไหนกันนี่คือดีเนาะหวานเนาะ
ไหนชิมสิ
ชิมสิ
สดน้ำได้อยู่บ่
เปื่อยคักเนาะ
เสียเสียงเพิ่นอยู่
อืม
เปื่อยเลย
สดน้ำได้บ่
มันเป็นใจอ่อนเนาะเอาเข่าปะ
ข้าวเหนียวก็มี
เอ้าสีไม่ใช่ละบาดนี้
น้ำสีหนึ่งไว้
ไม่เปล่า
อืม
โอ้
จะได้บะดกรสชาติ
จืดจืดไปจังไหนปะ
สุดยอดครับ
สุดยอด
แป้งนวดน่าจะเป็นอยู่มันซ่องหนึ่ง
อะไรนะแป้งนัว
แม่นบ่
นี่ใส่นิดเดียวนึงใส่นิดเดียวใส่บะหลายดอก
เพราะว่า บางซ่องหนึ่งอยู่หรอก
แต่ว่า
เกลือใช่ไหม
เนาะ
อืมจะว่าเปื่อยดีเนาะ
อืม อ่ะยกหน้าที่ให้
พี่ออมนี่ต้องพี่ออมนี่ต้องต้องเบา
สมจิต
แม่นไกลบ้าน
ต่ำ
สวัสดีครับ
ถึงดี
อ่ะ
เบาต่ำ จับกล่องไปเนี่ย
แน่
คือเก่าอันน่ะ
แซ่บพี่น้อง
แก้วมันนี่แก้วพวกนี้ร่วมบ่
เอาเลยพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้า
อันนี้ข่าวมันกันนะทุกคน
แก้วเพื่อนสัตว์
อันอันนี้แก้วไอ
แก้วยาบ่
นี่แก้วอยู่นี่
แก้วเบียร์เนี่ย
ไม่อันบอก
แม่
เกี่ยวเบียร์เลยนะ
เอาทำไมเอาเอาตัวนี้ปะ
ห้องสีห้องสี
บ่บ่ได้ละค่ะ
บ่ห้องสี
เอา
รู้จักเด้อ โอ้แสบเพื่อนเว้ย
แซ่บปะ
แซ่บก็กินเว้ย
อื้อหือ
ดึก
เบื่อยเนาะ
อืม แซ่บก็กินติล่ะนี่
เดี๋ยวชิมมันกัน
เอาขึ้นนิ่งเถอะมือกล้อง
ครับ
เอาขยับขยื่นเลย
ไปจับไปจับกล้องอันนี้เหรอ
อืมโอ้ย เบิดก่อนคอขวดซะเนาะนี่
เสียบยุ่งเราอยู่
อืม
อืม
แซ่บอยู่ยังวะเขาทายอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บไว้ลูก
ไปด้วย.
โอ้สดตั้งนานถูกไหมนะ
ต้องทำกินทองกระดูก
คล้ายๆแบบมึงจะนึงก็คืออันนั้น
ชุดพี่บอก
อันนั้นเขาเปิดเพลงมันอยู่บ่
คือ คือออมนี่เนาะ
อืมเอาทุกคน
เออ
อันนี้เหรอ
ได้ครับ
เนาะ
แมนคือออม
คิวเล่
ออมไก่
หืม
เขาเปิดเพลง
เนาะใส่อัน
อ๋อ
ผักบัวนะ
ต้นหอม
ไปไปไหน
เออ
คันตัดเพชรออกนี่คือออมเลย
แม่เย้ใช้มาเสียงไอ้ที่ของจอยดาว.